วันสำคัญที่ดันปวดใจวันอะไรของดาเหรอคะ
จดทะเบียนหย่าในวันครบรอบแต่งงานค่ะ
โอ๊ย
โอ้โฮ
ต้องเพิ่มอีกนิดนึงว่าจดทะเบียนหย่าในวันครบรอบแต่งงานที่ครบรอบ10 ปีค่ะ
โอ้โฮ
อืม
Club Friday.
วันสำคัญที่ดันปวดใจ
วันสำคัญที่ดันปวดใจวันอะไรของดาเหรอคะ
จดทะเบียนหย่าในวันครบรอบแต่งงานค่ะ
โอ๊ยทำไมอะ
โอ้โฮ
<laughs>
ไรเกิดขึ้นคะไหนเล่าซิ
ต้องเพิ่มอีกนิดนึงว่าจดทะเบียนหย่าในวันครบรอบแต่งงานที่ครบรอบ10 ปีค่ะ
โอ้โฮ
อืม10 ปีเลยอะ
<laughs>
ความรักไม่ใช่ใช้เวลากับสั้นๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินค่ะ ของหนี้สินครอบครัวอะไรเงี้ยหนี้สินที่เราอาจจะสร้างกันขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนเราอาจจะเป็นคนที่หาเงินหรือการได้มาของเงินเรามันอาจจะไม่ถูกใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ก็ใช่ค่ะ
สุดท้ายเขาไปรู้เข้าเหรอคะว่าเรามีภาระหนี้สินเหล่านี้
ใช่ก็เหมือนมันถึงจุดที่เราแบบทางตันแล้วเราไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องบอกเราก็เลยได้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยปัญหาคือพอเขารู้เขาก็พยายามช่วยหาวิธีการใช้แต่เราก็ผิดเองค่ะก็คือส่วนใหญ่ๆเราก็จะผิดตรงที่แบบในเมื่อถึงวันที่เราต้องได้คุยกันเรื่องปัญหาหนี้สินแล้วแต่เราเลือกที่จะบอกเขาไม่หมดเหมือนเราซื้อกระเป๋ามาใบละหมื่นแต่เราบอกเขา5,000อะไรเงี้ยค่ะ
อือๆ
แสนนึงเราอาจจะบอกเขาแค่50,000อะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เขาแบบไม่สบายใจมากไปกว่านี้แล้วเราก็คิดเองว่าเราน่าจะจัดการกับปัญหาของเราได้
อืม ค่ะ
อะไรคือจุดแตกหักอะคะดาเพราะฟังดูก็เหมือนกับว่าอะก็เป็นปัญหาซึ่ง
แต่ อ่า
ทุกครอบครัวก็น่าจะมีปัญหาประมาณแบบนี้อยู่
ค่ะ
ค่ะจุดแตกหักก็น่าจะเป็นมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเพราะด้วยความที่เราบอกเขาไม่หมดค่ะจุดที่ทำให้บั่นทอนนะคะก็คือเหมือนว่าปัญหาเนี้ยพอเราบอกไม่หมดใช่ไหมคะเขาก็พยายามหาทางมาช่วยไอ้ครึ่งนั้นก็หมดไปแต่ไอ้ครึ่งที่เหลือเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนพอสุดท้ายแล้วมันก็จะหนี้มันก็จะวนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเรื่องการหย่าเป็นความตั้งใจของใครคะ
ของเขาค่ะคือตอนวันที่เขาขอหย่าเนี่ยเราไม่เคยรู้เรื่องผู้หญิงนะคะและเราก็ไม่คิดว่าเขาจะมีด้วยค่ะแต่เขาเอาเรื่องหนี้สินตัวนี้เป็นตัวอ้างค่ะก็คือเขาก็พูดมาว่าฉันว่าเราต้องหย่ากันเราลดความสัมพันธ์กลับไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าเราต้องหย่ากันเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องสินสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเอาเรื่องนี้มาอ้างด้วยความที่เราอ่ะก็อยากให้เขาลำบากใจเพราะว่ามันเป็นปัญหาของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็ยอมโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรยอมเซ็นให้ง่ายมากค่ะ
อืม อืม
แต่พอหลังจากนั้น
แล้ว คนที่เป็นคนกำหนดวันก็คือหนูเองค่ะ
ทำไมดาถึงคิดว่าจะต้องหย่าในวันนั้น
เอ๊ยวันครบรอบของเรา
ก็จุดเริ่มต้นมันวันนั้นค่ะ
หนูอยากจบในวันที่หนูเริ่มต้นนั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วหลังจากที่หนูจดทะเบียนหย่าเดือนเดียวเขาพาผู้หญิงคนใหม่ไปเที่ยวค่ะแล้วหนูก็เห็นกับตามันก็เลยทำให้หนูคิดได้ว่าอ๋อปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ขอหย่าเราก็น่าจะมีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไปได้ไหมคะที่เขาหย่ากับเราก่อนแล้วเขาถึงไปเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใหม่
เออมองอีกแบบหนึ่ง
เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าด้วยเราเป็นนิสัยผู้หญิงใช่ไหมคะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ ค่ะๆ
พอเรารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครความนักสืบของเราก็จะเกิดขึ้นโดยอะไรก็ไม่รู้ที่เราต้องไปส่องแล้วเราก็ไปไล่ดูไทม์ไลน์ในความผิดปกติของการคุยกันของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้หนูเห็นว่า เขาคบกันมาก่อนจะมาขอหย่าหนูค่ะ
แต่ความสัมพันธ์ของเราสิ้นสุดอย่างเป็นทางการแล้วไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าณวันนี้ใช่ค่ะเพราะว่าบ้านมันเป็นเรื่องของเราสองคนคือก็ยังมีแบบภาระผูกพันเรื่องบ้านกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ต่างคนต่างก็เรียกห้องนอนค่ะก็ไม่อะไรค่ะตอนแรกๆก็ยังทำใจไม่ได้รับไม่ได้
อืม แต่
อืม
เลยด้วยซ้ำกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่แต่การเดินเดินกันอยู่ในบ้านแบบ
เออ
มันก็ทรมานไปอีกแบบค่ะ
กำลังจะถามว่าแล้วดาคิดอะไรอยู่ที่ยังไม่จัดการอะไรให้มันเรียบร้อยคือพี่ก็ไม่คิดนะว่าไอ้ปัญหาเรื่องบ้านอย่างเดียวมันทำให้คนสองคนต้องมาอยู่ด้วยกันทั้งที่หย่ากันไปแล้วคือการจะจัดการให้มันเรียบร้อยอะพี่ว่ามันไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าวันนี้ถามใจตัวเองว่าเหตุผลที่ดายังเดินวนๆอยู่ในบ้านเดียวกับเขาเนี่ยเหตุผลจริงๆแล้วมันคืออะไร
อืม
เดี๋ยวนะคะก็คือว่างี้ค่ะบ้านน่ะหนูจะอยู่เป็นหลักค่ะ
ค่ะ
ส่วนเขาอะจะอยู่อีกที่หนึ่งเป็นแบบเหมือนที่ทำงานเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะๆ
แต่คือบางทีเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยของเขาก็ยังอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะของหนูก็ยังอยู่ที่ออฟฟิศเขาอะไรเงี้ยค่ะ
จะ ไม่ว่าด้วยจะยังไงอยู่ดีอะค่ะทำไมเราถึงได้ไม่จัดการอะไรทุกอย่างให้มันเรียบร้อยไปคือพี่เคยเห็นแต่คนที่เขาหย่ากันไปแล้วเขาก็ต้องพยายามจัดการเคลียร์
เคลียร์ของ
ทุกสิ่งอย่างก็หย่าแล้วในที่สุดอนาคตเราอาจจะไปเจอใคร
<chuckles>
อืม
หรือเขาจะไปมีใครตามประสา
ค่ะ
หนูออก
คนที่หย่ากันแล้วอะ
อืม
หนูออกไปจากบ้านนี้ไม่ได้ค่ะ
ถ้าหนูออกจากบ้านนี้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเป็นเขาออกไป
อ๋ออันนั้นได้เลยค่ะ
หรือถ้าวันหนึ่งเขาเอาใครเข้ามา
<chuckles> หนูก็ภาวนาว่าคงไม่เป็นแบบนั้น
แล้วต่อไปข้างหน้ามันจะยังไงคะเราทนไหวไหมถ้าเกิดเขาก็มีคนอื่นแล้วถ้าบอกว่าก็ไม่ไปไหนก็จะเห็นคาๆกันอยู่แบบนี้ไอ้คำว่าดูแลกันมันจะดูแลกันไปแบบนี้สักขนาดไหนเราเองก็แอบคาดหวังแหละความคาดหวังที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้แล้วถ้าวันหนึ่งเราผิดหวังอีก
แรก ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้แรกๆก็คิดแบบนั้นค่ะคือคิดแบบยังคาดหวังอยู่ค่ะว่าวันหนึ่งจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
ก็อยู่ก่อนก็ได้ค่ะเพราะน้องบอกเองว่าหนี้สินเยอะหนูคงไม่มีเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปหาที่อยู่ใหม่อะนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องเตรียมความพร้อมของใจไว้ให้ดีๆนะเพราะในที่สุดไอ้คำว่าเขาจะยังดูแลหนูอยู่แต่การดูแลหนูอยู่คือการเขามีคนใหม่ไปแล้วไงเขาพูดง่ายเลยคะเพราะตอนนี้ใจเขาไปผูกคนใหม่แล้วอะต่อให้เราจะผูกพันกับเขามากแค่ไหนก็ตามทีแต่เขาก็มีคนใหม่แล้วเพราะฉะนั้นแค่ห่วงเฉยๆเหมือนที่พี่ฉอดห่วงแล้วว่า
ค่ะ
<chuckles> คนที่อยู่และยังมีใจผูกอยู่กับเขาอะเจ็บกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีการที่ยังต้องเดินเดินวนกันอยู่ในบ้านก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีบางวันเราก็อ่อนแอนั่นแหละต่อให้เราบอกหนูไม่รักแล้วต่อให้หนูไม่รักแล้วไอ้ความ
ใช่ค่ะ
อืม
ผูกพันก็ทำให้เราอ่อนแอได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะและความผูกพันก็ทำให้เราเจ็บปวดได้เหมือนกัน
เท่านั้นเอง
ไม่ต้องรักก็ได้แค่ผูกพันก็เจ็บแล้ว
ค่ะหรือถ้าเกิดบังเอิญอนาคตข้างหน้าอันใกล้หรืออันไกลไม่รู้แหละก็คุยกันให้เป็นกิจจลักษณะแล้วกันบอกว่าถ้าอยู่กันแบบนี้แล้วผู้หญิงของเธอจะไม่ระแวงฉันหรอหรืออะไรก็ได้เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมาดูชัดเจนขึ้นหรือถ้ารู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรพี่อยู่แบบนี้ก็ดีอย่างน้อยก็ยังได้เห็นกันก็สุดแท้แต่
อืม อือฮึ
Club Friday.
วันสำคัญที่ดันปวดใจ